สถานที่ใกล้เคียงก็คือวัดบางน้ำเปรี้ยวนะวัดบางน้ำเปรี้ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองขวางนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คลองขวาง แล้วมันจะมาบรรจบกับไอ้คลองแสนแสบนะครับ คลองแสนแสบอยู่ถัดมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีป้ายบอกนะครับ นี่ครับคลองแสนแสบ แล้วมันจะมาตัดกับคลองขวางตรงมุม ขวามือนะครับ นี่ครับพอตัดมาขวามือแล้ว มันก็จะเป็นคลองขวางนะครับ ห่างจากคลองขวางนี้มันก็จะเป็นสี่แยก ไอ้ ตรงนี้สี่แยกไอ้ถนน3200นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วจากไอ้สี่แยกตรงนี้นะครับ มาเข้ามา จะเป็นแนวอีกประมาณ310 เมตรนะครับ เนี่ยมันก็จะเข้ามานะสถานที่แห่งนี้นะครับ ที่มีบ่อบัว1บ่อนะครับ ตอนนี้บัวก็ยังขึ้นสวยงามนะครับ พื้นที่มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมจะทำคร่าวๆให้ดูนะครับ จะวัดระยะ ครับ มันก็จะอยู่แนวเป็นแนวสี่เหลี่ยมนะครับ เนี่ยมาถึงสุดของขวางนะครับ เนี่ยก็ประมาณ ผมกะเข้าประมาณเอานะครับ ครับจากจุดนี้นะครับ ตรงมานี้จะมีถนนสาธารณะเข้าไปข้างในครับ ทางที่เจ้าของที่เนี่ยเขายกให้เป็นถนนสาธารณะขนานคู่กับทางเข้ามานะครับ นี่ครับพื้นที่ของ สถานที่ที่เราจะ ทำการขายนะครับ ก็จะปิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมให้ เนื้อที่ประมาณนี้นะครับ เนื้อที่จริงๆในโฉนดนี้ก็คือ 6 ไร่ 1 งาน 4.5 ตารางวาครับ นี้ผมใช้การวัดแบบ Google นะครับ อันอาจจะไม่ตรงกันหลักเสาหินเท่าไหร่ แต่ผมทำให้ดูเป็นภาพสี เหลืองดูนะครับ ห่างจากถนนใหญ่ที่ผมบอกก็คือ 310 เมตร ก็คือเราจะเริ่มจากจุดนี้นะครับ นี่ สี่แยกตรงนี้นะครับ ถึงสี่แยกเนี่ยเราจะวัดระยะทางมาหาสถานที่จะขายประมาณ300 เมตรครับไอ้มุมแรกนะครับ300 เมตร นี่ครับที่ เข้ามาก็จะได้ ประมาณ300 เมตร ทีนี้ผมจะลงไปดูนะครับว่า ไอ้ที่จริงๆมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมจะใช้ Google นะครับ ใช้เส้นสีฟ้าผมจะแตะอยู่ข้างหน้านะครับ ก็จะลงไปแล้วนะครับ นี่ครับมันจะเป็นบ่อบัวอยู่นะครับ แล้ว ข้างหน้านี้ก็จะติดกับถนน2เลนนะครับ ถนน2เลนตรงข้ามกันที่ผมบอกว่าจะมีถนนสาธารณะลง อยู่ข้างๆนี้นะครับ ไอ้ถนนสาธารณะนี้ มันไกลไปถึงที่อีกแปลงหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยไกลไปถึงเนี่ย ถ้าเข้าไปทางนี้ก็จะทะลุถนนใหญ่ได้ นี่ครับจะมี ต้น หางนกยูงอยู่บ้านใกล้เพื่อนบ้านกันนะครับ ที่ติดถนนใหญ่สวยครับ แนะนำครับราคาก็6ไร่เศษนี่ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ9 ล้าน 9 ล้าน 4 แสนนะอันนี้โดยประมาณนะครับ นี่ยังไม่หักค่าในหน้า 3% นะ ถ้าอยากได้ค่าในหน้า 3% นี้ก็ไปคุยกับ ซื้อกับเจ้าของเขา เอาไปขายต่อก็ได้นะครับ นี่ผมทำคร่าวๆให้นะครับ อันนี้ผมอัดเป็นคลิปไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่จริงนะครับ